ข้าไม่ลืมเจ้า แม่หญิงปากกล้าวาจาห้าวหาญกว่าผู้ชาย
ถ้าไม่ลืมก็จำเอาไว้นะว่าข้าชื่อเกศสุร การะเกด กลัวซะที่ไหน
Alfred, allons-y, on ne va plus plaire devant une merci cloche.
เดี๋ยว Si nous sommes des cloches, vous êtes vous aussi, car nous sommes des êtres humains avant tout.
พ่อท่าน เข้าไปพักเถอะ มาข้าช่วย เบาๆ แม่หญิง ขอบใจนะจ๊ะ
แม่นายเจ้าขา แม่นายพูดอะไรใส่พวกมันไปหรือเจ้าคะ
ข้าก็แค่ พูดอะไรก็ไม่รู้พูดมั่วๆไม่ได้เป็นคำเลย จริงก็พวกเขาฟังไม่รู้เรื่องไงเขาก็เลยไปกันหมด
มีอะไรกันหรือ อ๋อเจ้าทำเรื่องอะไรอีก
ทำเรื่องอะไรคะ ข้ายังไม่ได้พูดกับใครสักคำเดียวเลยค่ะ จริงไหมพี่ คุณพี่ไปกินเหล้ามาเหรอคะโอ้ยกลิ่นฉุนเลยอะ
กลับกันได้แล้ว
เมาเหรอพี่
เมาเจ้าค่ะ เมาทุกวันเจ้าค่ะ
แม่นายเจ้าขา รีบกลับเถอะเจ้าค่ะแม่นาย
โอ๊ยทางนั้นยังไม่ได้เดินเลยอ่ะ
โอ้ทางนู้นเจ้าค่ะแม่นายกลับเถอะเจ้าค่ะ